ไม่รู้
โอ้
<laughs> ไม่รู้ไอ้กดอัดแล้ว
เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เฮ้ย
ประเภทเดียว
ถ้าเราอยู่
เสียงชัน
นี้
เสียงชัน
ประเภทเดียวอีกแล้วครับผม
พี่นายพี่นายผมขอไปก่อนพี่นาย ผมจะต่อไปกลาง
อ่ะ
ผมจะต่อไปกลาง
โอเค เออใครก็ได้เปิดรายการให้หน่อย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับนายดวูพีเอส
ไม่ใช่แล้วไม่ต้องเปิดแล้วช่างแม่งเถอะ
<laughs> ไม่ทันแล้วปล่อยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเปิดเลยละ
โอ้ยอยาก
สวัสดีกันด้วยเอาวันนี้ผมนาย The Wolf พี เอชนะครับ
นายเดอะวาก
ว้า มาพร้อมกับอาการตึงๆและเสียงพัดลมแม่งเข้า
เออแค่ขอกัน โอเคเอาไป โอ้เอาไปหมดเลยแกอย่า
โอ้ย
โอ้ แย่หมดเลย
เร็ว
โอ้ใครก็ได้ขอป้องกันฐานหน่อยเฮ้ย
จะครบแล้วจะครบแล้วพี่นายจะเอ้ยพี่นนท์จะครบแล้ว
อ่านาย
ไปละ
โอ้แขน
ไปกลางก่อน
โอเคสิบอันก็ยังดีวะ
เออ
พี่นนท์ตีตูดผมทำไม
โอ้ยปวดตามากเลยนอนนอนแค่นี้
ตีตูดตีตูด
อย่า
ตีตูดตีตูด
โอ้โหแกกันขอขออีกขออีกห้าบอกขออีกห้าอันขออีกห้าอัน โอ้โห ออกไป
ไม่มีไม่มีไม่มีใครอัดนะมีอัดคนเดียวและเฮฮากันโคตร
ไม่อ่านด้วย ไม่อ่านด้วยเดี๋ยวตอนนี้
ไง เออแม่งเป็นมันมันมีความรู้สึกว่า โคตรแปลกอัดและลื่นโคตรอ่ะ อัดและลื่นโคตรนะ
เออ
frame rate สามสิบเฟรมนะ
What the fuck มันเอาขวานมาขาย
ฮะ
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 ขวานมันเอาขวานขวานไม้มาขาย
เอามาเหรอ เอามาเหรอ
เออ เออใช่
เออ นี่ไง
ไหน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 
แปดเอง
ไหน
damage damage เจ็ด damage เจ็ดแต่ชาร์จอย่างนาน
ไม่รู้ว่าผมอินดี้ผมใช้ดาบ
เอา เอาดาบหินเนี่ย damage ไว้มาด้วย นาน
ไม่เอาอ่ะขอใช้ดาบดีกว่าว่ะชินกว่า
เออ
เดี๋ยวค่อยไป
damage
โอ้ยเอาไปเถอะ
ฝึกเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปฝึกในตอนเล่นตอนซ้อมแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยขอขออีกนิด
เห็นก็เห็น
เฮ้ยขอเหล็กหน่อยขอเหล็กหน่อยขอเหล็ก
เห็นก็คนกันฐานน่ะ
เอ้ยต่อไปกลางเร็วต่อไปกลางเร็ว
เฮ้ยขอ
เอาเฮ้ยไปกดดาบทำไมจะบล็อก
ห้าสิบ
ๆแป๊บนึงพี่แคร์ขออีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวนะไอ้ไอ้ดันกันได้เนี่ย มันหายไปช่วงไหนนะ
อินดี้ ฮะ
อยากเห็นคนโดนดันตกโลกวะล่ะ
ไอ้เวลามันดันกันได้อะมันรุ่นก่อนมันมีปะมันมีอยู่นี่หว่า
เอาเว็บอ่ะ
เฮ้ยใครใครก็ได้ไปต่อบล็อกหน่อยมี
รุ่นก่อนตอนนู้นเลยอะ
ขออาหารหน่อยดิ
มีมีเมื่อก่อนตอนนู้นมี หนึ่งจุดหกป่ะ
เออหนึ่งจุดหกมี
แล้วก็ไปหาตอนหนึ่งจุดเจ็ดกับหนึ่งจุดแปด
โอ้ยโดนแย่อีกแล้ว
ตอนหนึ่งจุดเจ็ดมาใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วมีการเสีย
หนึ่งจุดเจ็ดกับหนึ่งจุดแปด เอาเอา
เอาละครับผมแม่งบูโดนแล้วสีฟ้าโดนแล้ว
พี่นนท์ต่อไปกลางเร็ว
เร็ว
ตอนนี้สีฟ้าโดนแล้ว
พี่นนท์ใช้ขวานเหรอพี่นนท์
นะ
อ๋อเออใช่แป๊บนึงขอแปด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 
กูหิวข้าว
และคือและคือกระโดดดันจนจนตกอ่ะ
ฮอนแนะนำเว้ย
ดันได้แม่งโคตรโกงอ่ะ
ฝากเดินก่อนเว้ย
เอา พกสองอันเออ
เออพกสองอันเว้ย
เดี๋ยวนะของ
นี่ไป
เราสี purple ใช่ไหม สีม่วงใช่ไหมของเรา
ใช่
ทองยี่สิบสี่อันเย็ดเค
เดี๋ยวมาเอาพอคิด
บอกเลยแอปเปิลทองไหมไม่ต้องใช้แล้วมั้งแอปเปิลทองแต่ก็แต่ก็พกอยู่ดี
ทีมสีเขียว
ก็มันเป็นสายพี่
ใช่เป็นสาย
เออ เออแม่งอืดว่ะ
ชุดพังไม่ได้ถามจริง
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วมีใครดูมีใครดูข้างบนปะเนี่ยเอาไม่มีนี่หว่า
แคนบอกขอมั่ง
ไม่ ไม่มีไง
ยังไม่ได้เลย
อ่ะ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 
ยังไม่ได้ละฮะแคนได้หาแย่งแย่งไปหมดเลย
ได้ข่าวว่าแย่
ยังไม่ได้เลยไม่ได้เลยจริงๆ
ทองอะทองอะไรแย่งไปหมดเลยอะ
เออถ้าทองได้มาเต็มเลย
เฮ้ยครับ
ได้ข่าวว่าแย่ง
ปะฮอนปะฮอน
เอ้ยอาหารหน่อยเอ้ยอาหารอาหารได้ปะวะ
เดี๋ยวเพชรมาก่อนปะ
ตอนนี้ต้องการหลอดอาหารแจ้
เดี๋ยวเราฟาร์มของให้ เดี๋ยวเราฟาร์มของให้ทุกคนไปก่อนเลย เราจะอยู่บ้านให้
แล้วใครบินมาก่อนแล้วนะ
มามาก่อนแล้ว
เห็นก็เดินวับ
ฮอนยาฮอนยาฮ
ยัง
ขอเหล็กสักสิบ
อนยา
ไม่สิบก็ห้าก็ได้
เราจะต่อไปทางไหนดีทางนี้ดี
เอาไปดิ โยนให้ด้านหลังอ่ะ
ฮอนยาฮอนยาขอร้อง
เฮ้ยจะพอป่ะเนี่ย บล็อกจะพอป่ะเนี่ยใครเอาบล็อกมามั่ง
โอ้ย มีอยู่ยี่สิบเก้าอัน
พอแล้วมั้ง
เก้าแปด เจ็ด
เฮ้ย
หกห้าสี่สามสอง
แต่มันไม่พอสอบขึ้น
เอามาหน่อย
ไม่มีเลย
ไม่พอ
มาแล้วบล็อก
เฮ้ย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 
ต่อได้อินดี้มาก
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าทุกคนทุกคนอย่า
เดี๋ยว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 
หนึ่งจุดเก้าไม่ยากชิบหาย มันมันยากตรงไอ้ตรงเดินไอ้ตรงเดินเบียนเนี่ยเออ
อย่าถอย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 เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
อ้าว วินมิว
ตกใจ
อ้าว วินมิวสวัสดีครับ
เดี๋ยวดิ
อ้าววินมิวสวัสดี
สวัสดีเราเอง
เอ้ยโอ้ยตก
เออ
ไหน
เออแคนตกลงได้ใช่ป่ะเรื่องที่ขอไปอ่ะ
ได้ได้
เออเดี๋ยว
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
วัดเดี๋ยว
ว่างเมื่อไหร่แคนว่างเมื่อไหร่อ่ะ
ยืนดันเดี๋ยว
เดี๋ยว อ่ะ
ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ว่างอยู่แล้วไม่ได้ทำอะไร
เอาไป เอาไปต่อ เอาไปต่อ
โอเคเดี๋ยว นัดเขาให้แล้วกัน
เฮ้ย ทำไมต้องยืนดันกันเนี่ย
จบเกมนี้ก็ได้เสมอตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเอาเอากี่โมงอ่ะนัดเขาไปให้สักสองทุ่มแล้วกัน
สองทุ่มเหรอ
ได้ป่ะ
อ๋อโอเค
นัดไว้สองทุ่มเดี๋ยว
ไอ้ตู้เย็นอ่ะ แป๊บขอไปตุย
วันนี้นะวันนี้ได้ป่ะ
อ่ะฮะได้พรุ่งนี้ไม่ได้
ดู
<laughs> พรุ่งนี้ไปประกาศผลสอบ
ดูดูบ้าน ดูบ้านด้วยนะ เฮ้ย สีอ๋อสีเราดีกว่า
เอาสีอะไรวะ
สีม่วง
ดี
มันเอาขวานละ
ม่วง
ลืมไปไม่มี Optifine มึงสูงไม่ได้
เออ
อืม
เยี่ยม
ขวานแม่งเอาไปหมดเลย
เอ๊ เดี๋ยว
ดูคนด้วย
ลาลาลา ฮอนฮอนฮอนไปทางโน้นหนึ่ง อี เอ ว่ะ
เฮ้ยไอรอดแล้วเหรอ
ฮะ มาไนลอนแล้วเหรอ
เอ้ยอย่าตีรัวอย่าตีรัวอย่าตีรัว
อย่าตีรัวเป็นพอนะ
อย่าตีรัวเป็นพอ
โอ้โหไอ้นี่เป็นว่ะ
<laughs> อย่าตีรัวเป็นพอ
มันมี มีโล่ให้ป่ะเนี่ยจะได้ถือโล่
คิว
มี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 
นี่โลมีโคตรเกรียน โลเป็นสิ่งที่เกรียนมาก
อุ้ยเชี่ยมันยังไม่เสถียรว่ะ
อุ๊ยดาบไอรอน
มันยังไม่ เฮ้ยแต่ว่าหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยปาก ปาก
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายตายอุ้ย
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันสีมันสีอะไรวะน่ะ
หืม
ขอกดแท็บดูหน่อยดิ
ไม่กล้าไปว่ะ
อ๋อแทนดีกว่า ก็ว่าใครเอ๊ะ
เวฟเหรอโอเค
เอา
อ๋อเราเราเราเองเราเอง
เฮ้ย ปิดไม้พูดตั้งนานเฮ้ย
ว่าอยู่ทำไมเงียบ
ไม่มีมามีมีคนมา
ก็บอกเวฟว่า เฮ้ย เวฟไม่เอาเหรอแอปเปิลทอง
ไหนวะเอาขอหน่อยเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเรายึดกลางแล้วใครเข้าฐาน
พี่แขก ไม่มี
ฮะ
อยู่นี่
ไม่กลับดีลอยล่ะ
พี่นนท์เปล่าพี่นนท์เปล่าพี่นนท์อยู่
กลับสิ
อ่าพี่มาพี่มาเข้ามาหาละ
ฐานมั้ง
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวกัน
เฮ้ยคนมาเปล่า
เดี๋ยวกลับฐานกัน
คนมาคนมาคนมา
อ่าคนมากูขึ้นครับกูจะได้ปั๊มคิวครับ
สองคน
ไหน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 โอ้มันหิวง่ายจังเลย
สองคน
เออหนึ่งเก้า
มันหิวง่ายมากเลยอันเนี่ย
เออมัน
หิวง่ายง่าย
เออมันรู้สึกว่าหิวง่ายจริงๆ
หิวง่ายแต่หิวแล้ว
ตรงนู้นอะตรงนู้นอะเห็นไหม
หิวง่ายแต่หิวเยอะ
หิวง่ายหรือหิว เออเอาเพชรซ่อมกัน
หิวเยอะด้วยหิวก็ง่าย
ไอเราก็เอาเพชรซ่อมกัน
เอาเลย
ปึ้ง
เดี๋ยวหนึ่งจุดเก้ามันจะมีนั่นมาเว้ยไอ้อะไรนะ
ไป
อืม
อีกคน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 
ตกใจ
ไอ้
ชมพูชมพูชมพู
นอนข้างบนข้างบนเป็นไรแล้วตอนเนี้ย
ไหนอะใช่
ก็ก็ก็ยังไม่เป็นแมวอะไรเลย
ไม่อัพเป็นไรแล้วเหรอ
ไม่ได้อัพแมวอะไรเลย
วัน
มันไอ้นี่มันกะ มันกะระยะตีไม่ถูกเว้ยตีอย่างเงี้ย
ไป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 เฮ้ยเหี้ยโอ้
ไปไปไป
โอ้โหสามสิบเมตร
โหไม่ได้
โอ้โห
อะไรสามสิบเมตรนะ
สามสิบเลยเหรอ
เพชรสามสิบเมตร
คนมาสีเขียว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 
สี่สิบห้าเม็ดละ
เอสสามสิบเมตรยี่สิบเจ็ดเมตรเอง
ห้าสิบ
ไม่แลกไอ้ โล่สามสิบเมตร
เฮ้ยเมื่อวานมันสามเม็ดเองนะ
ฮะ เมื่อวานมันสามเองไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันสามสิบเมตรดูดิ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปดูให้ได้กลับไปดูให้เดี๋ยวกลับไปดูให้
เห็นเหมือนกันปะไหน
แป๊บนึงเมื่อวานมันสามเองนะถามเวฟดิ
เออ
เห็นเห็นเหมือนกันหรือเปล่าอัดคลิปอยู่ด้วย <laughs> ก็น่าจะรู้
แป๊บนึงที่ฐานที่ฐานเปิดไว้ยัง เปิดเพชรยัง
ฮะ เปิดเพชรแล้วเปิดเพชรแล้วเลเวลสอง
อัพอัพอัพยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อัพให้เต็มไปเลย
เหล็กเหล็กชุดเหล็กโดนชุดเหล็กจัดการ
กลับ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 ได้กลับได้ก็ดี
ช่วยด้วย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 
เดี๋ยว ขอดาบเหล็กหน่อย
ก่อนไปช่วยก่อน
โอ้โห
เอ๊ะทำไมเราไม่เอาทอง เออแลก
เฮ้ยเออลืมบอกไปแต่ถ้าดาบถ้าดาบตีอะ
ออฟวะนี่
damage มันเข้าเยอะอยู่นะ ถ้าตีรัวดาบดาบหินอะตีเข้าชุดหนังอะเยอะ
เออว่ะสามสิบเมตร
คือสามสิบ
สามสิบเลยเหรอ
เออสามสิบ
เออ
Hands in the air. Come on.